Yo สวัสดีครับผม kevinbkk กับจานปั้นครับผม
สวัสดีครับ
Happy Sunday ว่ะน้อง
happy ครับพี่
สบายป่ะ
วันนี้ชิวๆนะ
ชิลเด Sunday ชิลๆอย่างนี้ต้อง Wonder Motors นะครับ โชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจร เป็นไง
โอเค
Wonder Motors เนี่ย
แจ๋ว
ข้างหลังเขาเขียนว่าอะไรบ้างนะ สโลแกน ใช่ป่ะ
Bangkok Luxury and Supercar Studio
เฮ้ยเป็นไงนะแสดงว่าที่นี่เป็นไง
นี่
รถสวยราคาดีใช่ไหม
ใช่
รถสวยราคาดีคือจริงๆก็พร้อมเลยนะครับ
ครับผม
ยังไงวันนี้ชิวๆก็อัปเดตสต็อกกันเลยดีกว่านะครับสำหรับเดือนสิงหาคมนะ
ครับผม
เดือนของวันแม่เลยนะจริงๆใช่ป่ะ
ใช่ครับ
อัปเดตสต็อกยังไงดีวันนี้รถใหม่เข้าเพียบเลยว่ะ
จัดไปพี่
ฮะ
ไล่ไปดูเลยไหม
ไล่มาดูเลยไล่มาดูเลยวันนี้แล้วก็อยากจะบอกว่ารถทุกคันนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับให้เพื่อนๆที่แบบ ดูรถอยู่หารถอยู่เนี่ยและช่วงนี้บอกเลยรถมันราคาดีมากเนาะที่เราอัปเดตสต็อกไปล่าสุดนี้ก็หายไปเยอะแล้วนะ หายไปเยอะที่มาก็เยอะ
เปลี่ยนหน้าใช่ไหม
เปลี่ยนหน้าไปเยอะมาก็เยอะมาใหม่ก็เยอะรถมือหนึ่งก็มีมือหนึ่งที่ไปแล้วก็เยอะนะครับ
แล้วได้ข่าวว่าเอารถแอบไปแต่งมาเหรอ
รถทำงานของเราเนาะใช่ป่ะ
ใช่
วันนี้ก็แบบมาแบบเสียงดังนิดนึงมาแบบคนรู้ฮะ
นี่ เดี๋ยวนี้พาไปดูได้ไหม
เด้
โอเคครับผม
เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวแวะไปนะครับ
จัดไปครับ
เนาะเดี๋ยวเราเดินดูอัปเดตสต็อกกันก่อนดีกว่า
โอเคครับ
Let's go
Hey, this for the culture, stacking our beans like this Folgers. We on the move, we in motion. I believe I got a notion, nothing but love, that's devotion. But just don't cost me, I'm with the commotion.
นี่เห่ามา ซื่อปาปาใช่ป่ะ
488มาอีกแล้ว
เฟอร์รารี่ซื่อปาปาเนาะโอ้โห มาทีไรไปทุกทีต้องพูดอย่างนี้ใช่ป่ะ ก็รถมันสวยอะแล้วมันก็ราคาดีแล้วมันก็ราคาแข็งอะเนาะโฉมหน้ามันก็ใหม่อะครบทุกอย่างใน1แพ็กเกจคนเราคนหนึ่งถ้าเกิดจะ spend money แล้วซื้อของเล่นชิ้นหนึ่งแต่วันนั้นที่เราขายเนี่ย เราขายแบบ ไม่ได้ขาดทุนมาก มันจะดีกว่าไหม ถ้าเป็น 488 Spider คันนี้เลยนะฮะ คันข้างหลังผมนี้แน่นอนครับ สี Rosso Corsa นะ แล้วก็ภายในตรงนี้ก็เป็น Nero 8,500
อันนี้คันใหม่นะไม่ใช่คันที่แล้วนะ
คนละคัน อันนี้คนละคัน คันนั้นแต่ง Novitec คันนี้ Standard เพราะฉะนั้นคันนี้เราจะตั้งราคาให้น่ารักกว่าหน่อย รถพวกนี้ออกห้างมาประมาณ 30 ล้านใช่ไหม แต่วันนี้ บอกโปรโมชั่นไปเลยก็ได้ครับ จัดโปรโมชั่นให้เพื่อนๆแบบพิเศษสำหรับตัว Spider เนาะ
ครับ
20.5 นั่นเองเนาะ
โอเค
ลุยไปเลยนะครับสำหรับซื่อปาปา Spider แบบนี้นะครับ Rosso Corsa 2018 หมื่นโลนะครับ แล้วก็ภายในนะครับ Nero 8,500 พร้อมด้วย Rosso Corsa Stitching Side Profile อีกแล้วเป็นไง ลงทีไรจองทุกทีท่านี้ ขอสักหน่อยวะรูปทรงสวยงามนะครับ คันนี้พอเป็น standard ไม่มีฝา Capristo เดี๋ยวเราลองมาดู standard เดิมๆเป็นไง เรียบหมด เท่ไปอีกแบบ โอ้โห เป็นไงมาดูล้อกัน สีล้อนี่มันออกเป็นสีแบบซาตินนะ
ครับ
พร้อมด้วยแบบเบรกเซรามิกยางมิชลินปี 21
พี่ล้อขอบเท่าไหร่พี่
โอ้เฟอร์รารี่แน่นอนครับ ล้อขอบ 20 จานปั้นเพิ่งบอกผมเมื่อกี้ <laughs> แน่นอนเลยครับ 2 4 5 3 5 20 นะเบรกเซรามิกเนี่ยต้องบอกว่ามันแข็งแรงมันทนความร้อนมันเบามากรู้ป่ะยกตัวอย่างอะถ้าเกิดว่าเป็นเบรก steel อะใช่ป่ะ เบรก steel เนี่ยชิ้นหนึ่งเนี่ยมันประมาณ 30 ปอนด์ใช่ไหมพอเป็นพวกนี้มันเหลือแบบ 16 อะไรอย่างเงี้ยเลยนะมันหายไปแบบครึ่งๆอ่ะแล้วเวลาขับอ่ะรู้เลยเพราะว่ารถเราเบรก steel เปลี่ยนเป็นเซรามิกพวงมาลัยแบบ คมเบาแบบเห็นได้ชัดมากเลยอ่ะ
แล้วเบรกอยู่กว่าเดิม
เนาะ โอ้เบรกหัวทิ่มเลย นะ <laughs> ครับนะดีมากๆ
เบรกเซรามิกนี่คือมันคลายความร้อนเร็วกว่าด้วยใช่ไหมพี่
ถูกต้องเบรกเซรามิกก็คือเป็นเบรกที่แบบเป็น racing grade แล้วไง
ครับ
เนาะเพราะนั้นมันดีมากๆในการใช้ racing น้ำหนักเบาด้วยเบรกอยู่ด้วยทนความร้อนคือแบบเบรก fade ไม่มีไว้ง่าย
ครับ
นะจานตรงกลางข้างในเป็นคาร์บอนเลยเห็นไหมเป็นลายคาร์บอนนะเห็นไหมเห็นไหมข้างในเนี่ย ตรงนี้คือส่วนที่ผ้าเบรกไม่โดนเห็นปะ มันคือคาร์บอนเลยไงเห็นปะ มันเป็นคาร์บอนเลย สวยเนาะ
สวยครับสวยจัด
โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ ของแพงของแพง นะ
ครับ
ไปลองดูข้างในกัน
ได้ครับ
ครับผม เข้ามาข้างในนะครับเบาะไฟฟ้านะครับคันนี้ขับชิลๆได้ขับซิ่งก็ได้เปิดประทุนด้วยนะครับผมตัวมาตรวัดกลมตรงกลางแล้วก็มีตัวดิจิตอล2นะคอนโซลดีไซน์เป็นแบบ cockpit เลขไมล์นะ 15,000 เป็นไง ภายในดำนะครับตัดกับ red stitching มีม้าคาวาริโน่นะอยู่ที่ตัว หัวหมอนเป็นสี Rosso Corsa เรียกได้ว่าลงตัวแล้วกันนะพูดอย่างนี้เนาะ บอกเลย 20.5 สำหรับรถ Spider แบบนี้นะครับ
ครับ
เอาไปหวดเชื่อผมเอาไปหวดสตาร์ทสักทีไหม
เอาครับผม
มา 5 4 3 2 1เฮ้ย ได้เรื่องอะ
เรื่อง
ได้เรื่องนะ
เซ็กซี่
รถปี 18 วิ่ง 15,000 เองอะ670 ม้า แรงพอไหม นะและที่สำคัญก็คือขับไปไหนนี่มัน
หล่อ
คนที่แบบต้องการ trophy หนึ่งอันนะ
ใช่
รถช่วยคุณได้นะในการบ่งบอกถึงเรื่องของพวกความสำเร็จรางวัลของเราอะ
ใช่
เนาะแล้วถ้ายิ่งเราซื้อเองด้วยนี่มันโคตรภูมิใจเลยเวลาทำงานแล้วได้ของขวัญอะมันมีแรงที่จะไปต่อนะ work hard achieve result reward yourself นี่สำคัญมากพอ reward yourself เสร็จเป็นไง re-energize พลังงานมันขึ้นจะได้กลับไป work hard again นะครับอย่าลืมนะอันนี้
ครับผม
อ้าวว่าแล้วก็จองเลยมา เดี๋ยวรบกวนประชาชนด้วยครับพี่ <laughs> 0948928924 หรือว่า 0651697777 นะครับติดต่อเข้ามาเลยนะครับ
ครับผม
Wonder Motors เลยนะวันนี้เนาะ
ได้ครับ
คันต่อไป
ครับผม มีเปิดเหม่งแล้วมีปิดเหม่งไหม
มีเด้
ไป
Let's go นี่เอามา
ยังเป็นคนจีนต่อ
ซื่อปาปา
โอเค
ใช่ป่ะซื่อปาปาคันนี้ต้องบอกว่าโคตรพิเศษนะฮะปี 2018 เหมือนกันวิ่ง 13,000 คันนี้เป็น GTB GTB เป็นยังไงมาดู GTB ยังไง นะ อันนี้ชุดคาร์บอนต้องบอกว่าเป็นของแต่งของ Capristo นะ งานเป็นไงอิตาเลียนปะ
เงาแวบ
ดีปะ
ดีฮะ
เนาะ Capristo ตัว Engine Cover Capristo ตัวนี้ Intake นะ
แยกกัน
ตัวนี้ 200,000 กว่า ตัวนี้แสนกว่า นะครับ แค่นี้ก็ 200,000 กว่าแสนกว่า 300,000 กว่าแล้วนะครับผม ภายนอกกับชุด Full Novitec รอบคันนี่ล้านกว่านะ ชุดแต่งคาร์บอนอย่างเดียวนี่เกือบ 2 ล้าน การนี่เป็นลายคาร์บอนเหรอเนี่ย มาดูดิ จาน เห็นนะ
โช้คก็เป็นโช้คฝาท้ายก็เป็นคาร์บอนนะเนี่ย
สวยปะ สวยปะ สวยเนาะ
รายละเอียด
เก็บรายละเอียดอย่างดีนะครับผม ภายนอกเป็น Novitec Rosso มีลิ้นหน้า ลิ้นล่าง สเกิร์ตข้าง นะครับผม Air Duct คาร์บอนด้านข้าง ตัวนี้ก็ได้ตัว กระจกหูข้างของ Capristo มาด้วย เพื่อความเต็ม ของระบบใช่ <laughs> เพื่อความเต็มของระบบ <laughs> ต่อด้วยภายในนะครับ Nero 8500 นะครับ แล้วก็เป็น Rosso Corsa Stitching พร้อมด้วย Rosso Cavallino นะครับ ตัวม้าแดงเหมือนกันเนาะ คันนี้นะครับยังไม่พอมีล้อ BC Forge ด้วย เรียกได้ว่าออปชั่นเต็มจริงๆนะครับ แล้วก็ด้านหลังนะ ท่อ Innotech Performance Exhaust นะฮะ สุดยอดเลยคันนี้เต็มมากเต็มมากๆนะครับ เมื่อกี้เราเห็นรถ standard แล้วใครที่ชอบสาย standard เชิญที่ Spider ใครที่ชอบแบบสายแบบแต่งเต็มนะครับ เชิญที่ GTB บอกราคากันเลยดีกว่าเปล่า
ครับผม
เนาะเรียกได้ว่าฮอตสุดในตลาดแล้วกันกับรถปี 18 หมื่นโลแบบเนี้ยนะครับ เราจัดโปรโมชั่นไปเลย 17.9 ล้านโทรด่วนนะฮะ ราคานี้
17.9
ให้หมดนี่เลย ของแต่ง 2 ล้านลบไปอ่ะก็เหลือแบบซื้อรถประมาณ 15 ล้านกว่า คมนะ
ครับ
สวยนะ ซื้อไปไม่ต้องแต่งอะไรแล้วนะ
ครับ
เอาเรียกได้ว่าไม่มีรอยเลยแล้วกัน พูดอย่างนี้ดีกว่า ไม่มีรอยเลยแล้วกันนะ full op ปะล่ะ
แน่น
คันนี้แบบ full op จริงนะครับเข้ามาถึงข้างในนะ สิ่งแรกที่เห็นเลยเราขึ้น cockpit ปุ๊บ จับพวงมาลัย LED Carbon Steering นะ
ครับ
ลิฟต์หน้าก็มี คันนั้นก็มีนะ มีลิฟต์หน้าครบถ้วนดีนะครับ ยังไม่พอคันนี้นะเบาะไฟฟ้าเหมือนกันนะครับผม แล้วก็นี่ครับ passenger display ครบเลย เคมาดูนะพวงมาลัยคาร์บอนแบบนี้นะฮะ นี่เป็นไง passenger display ว่าไง ตั้งอยู่และดับไป เป็นไงนะ สัจธรรมก็มาใช่ปะ passenger display ครบเลยนะ โอ้โห อยากดู ละเอียดจริง ๆ นะครับ คลิปเต็มนะ มีคลิปเต็ม เพราะนั้นอย่าลืมนะ คันนี้ 17.9 ด่วน ด่วนเพื่อนด่วน
ไปฮะ
จริง ๆ นะครับผม อยากจะบอกว่าวันนี้นะ มีสปอร์ตคูเป้อีก 3 คันที่อยากแนะนำนะฮะ เริ่มจาก Supra ป้ายแดงก่อนเลยเปล่า
ไปอันนี้รถใหม่
นะ Supra ป้ายแดงนะครับ รถใหม่ยังไม่จดทะเบียนปีคศ24 รถเพิ่งเหยียบเลยนะ สวยงามมากสี Absolute White เกียร์ธรรมดา 6 speed นะครับผม เต็มซุ้มเต็มเหนียวมาก ได้เครื่อง 3,000 เทอร์โบนะครับผม ชนกับเกียร์ 6 speed เอาง่ายๆแบบเป็น body ที่ทำ collaborate กับ BMW Z4 ใช่ป่ะ แต่ทีเนี้ยพอมาอยู่ใน body เนี้ยตัวเครื่องนะพันแรงม้า 382 แรงม้า ชนเกียร์ธรรมดา0ถึง100 3.9 โคตรแรงนะครับ แรงมากๆสำหรับคนที่แบบหารถใหม่ราคาน่ารัก แต่ว่าสามารถไปวิ่งสู้กับรุ่นใหญ่ที่เป็นเกียร์ธรรมดาได้เนาะไปวิ่งกับพวกแพงๆ อย่างพวก GT4 อะไรอย่างงี้ได้เนาะวิ่งกับ Lotus V6 อย่างงี้เนาะต้องตัวนี้เลยนะครับสำหรับ Supra Mark V ของแต่งเพียบของเล่นเพียบสั่งอะไรก็มีทุกแบรนด์ทำให้หมดเป็นรถที่ฮิตมาก ราคาน่าคบด้วยนะครับทำโปรโมชั่นนะเอาง่ายๆ 479 ผมลดให้อีก 200,000 มาดูดิ ผมซื้อโปรโมชั่นให้เลยนะครับ 4.59 ราคาขายชนกับมือ 2 มาเลยไปเนาะเอาไง
แจ๋วจัด
เออ
ถ้าอยากดูละเอียด
มาเลย เดี๋ยวเปิดไปดมกลิ่นรถใหม่ให้ดมกลิ่นรถใหม่ โอ้โหกลิ่นรถใหม่
ให้ดูภายในสักนิดนึง
อ่ะเปิดเลยนะมันกลิ่นรถใหม่ สวยว่ะเนาะสวยงามอ่ะ
งามมาก
อือหือเยี่ยมอ่ะ นี่นะครับรถใหม่ก็คือรถใหม่นะคัดนุ่มเชียวเนาะนี่เดี๋ยวครบๆเลยนะ
ครับ
เท่เนาะ
นี่
พร้อมอ่ะบอกเลยพร้อมนะครับผม เพื่อนๆพร้อมยังอ่ะ มีไฟแนนซ์จัดราคาพิเศษนะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ใช้เงินดาวน์แค่ 30% เองเนาะ
ครับผม
ประมาณออกรถก็น่าจะประมาณล้านนิดๆอะไรเงี้ยได้ขี่เลย Supra Mark 5 ล้านนิดๆพอนะครับ
ได้ครับ
86 ไปแล้วเนี่ย Supra เหงาเนี่ยเนาะ
ใช่
ใช่ป่ะ
ใช่
เออเหงาเนี่ยมาเอาเลยเนาะ
ครับผม
รถใหม่เงี้ยครับผมดูของ rare ต่อของ rare ฮะ
ใช่ครับ
ของหายากนี่นะครับ วันนี้มี Audi RS5 นะ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นรถศูนย์ Audi Thailand นะครับผม Nardo Grey เคยได้ยินปะสีที่เขาฮิตๆกันอะที่เขาชอบไป wrap ตามมันเนาะแต่เนี่ยสีเขาเลยก็คือมาจากของ Audi นี่แหละนะ พอเป็น RS เป็นไงโป่งรถเนี่ยจะโหดหน่อยเห็นปะไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า Matrix แล้วกระจังหน้าโลโก้รมดำหมดเลยดูดิ ดูความโหดโลโก้ RS5 อุ้ยร้อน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 รถแรงรถแรงรถมันฮอตรถมันฮอต <laughs> จับโลโก้ทีเดือดเลย เออ เนี่ยโอ้ Wonder Motor เดือดเดือดเดือดโลโก้เดือดโลโก้เดือด คันนี้ได้ล้อ BC Forge แล้วใช่ปะเบรก RS นี้มาจากโรงงานนะ ถ้าเกิดเรามองเข้าไปเนี่ย ม่วงม่วงเหลืองเหลืองๆอะ KWV3 นะ มีการจูน stage มาจาก Auto Works นะ ใส่downpipe มาด้วย 527 ม้าที่ล้อไปไง เดือดครับ เดือดเดือดเดือด มาลองสตาร์ทกันหน่อยไหมก่อนลองสตาร์ททำโปรโมชั่นอยู่ รถคันนี้ถ้ายังไม่รวมของแต่งอะไรเลยนะ ยังไม่รวมของแต่งอะไรเลย รถเปล่านี่ 599 แล้วส่วนลดแค่หลักหมื่น ออกจากโชว์รูม เพราะนั้นรถคันนี้ปี 21 warranty เนี่ย 5 ปีหรือ150,000พอไหมเพราะนั้น warranty ยาวๆนะ ถึง 2026 นะ ยังไม่พอวิ่งแค่หมื่นโล เออ วิ่งแค่หมื่นโลนะครับ เพื่อนๆ ถ้าเกิดวิ่งหนักๆไปเลย วิ่งไปอีก140,000ถึงเปล่าใช่ป่ะ วิ่งไปเลย
ตีเหลือเยอะด้วย
เออ warranty เยอะมากนะ โอ้โหเขาให้แบบให้โปรแบบชอบอ่ะ ให้เยอะมาก หลังคาแก้วพร้อมข้างหลังมีducktail ตามสไตล์ตัว RS นะ อันนี้แต่งมาหมดเลยนะครับโหแล้วก็ท่อ RS เห็นป่ะมันจะเป็นท่อเดี่ยวใหญ่ๆเลย โอเค เดี๋ยวมาสตาร์ทเลย โอ้โห นี่ cold start นะเนี่ย cold start นะเนี่ย ลอง rev วิ่งสักหน่อยไหม
ครับ อุ้ย
เป็นไงอะเจอก็ช่วยหลบด้วย
อ๋อ
นี่ 3,000 รอบเองนะ เจอก็ช่วยหลบด้วยนะ
เสียงโคตรดุอ่ะ
ก็บอกแล้ว 527 ม้า ใช่ป่ะ ดึงแบบดึงอ่ะ คันนี้ดึงน่ากลัว
ครับ
torque 750 อ่ะ <laughs> คือพอเป็น RS แล้วเป็นรถศูนย์เนี่ย ออปชันมันมา fix มันเต็มอยู่แล้วไง
ครับ
ภายในคาร์บอน dry carbon พวงมาลัย Alcantara เครื่องเสียง B&O นะฮะ ส่องไฟที่พื้นนะครับ Light Illuminate นะครับ แล้วภายในเป็น Hexagon นี่เป็นไงเหมือน Lambo เลยนะ DNA เดียวกันเลย จัดโปรโมชั่นไปเลย 4.45 มาเอาด่วน มาเอาด่วน รถแรง รถแรงนะครับ หลังคาแก้วด้วยนะครับ เพราะนั้นออปชั่นเต็ม ออปชั่นแน่นแบบนี้ รถศูนย์ เอาไปใช้ฟรี ๆ เลย warranty 150,000 โลอีก 5 ปีเนาะ ด่วนนะ คันนี้ ไว้นี่แล้วกันเนาะ ตอนนี้ มาอัปเดตสต็อกคราวหน้าไม่น่าอยู่แล้ว ด่วนเลยนะครับ ราคาดีมาก แรงมากอย่างเงี้ยเนาะ สุดอะบอกเลยนะครับ ต่อเลย
คือต้องบอกว่ารถซื้อกับเราไปก็กลับมาขายเราต่อได้
อ่ะใช่ดิก็เราก็ต้องซื้อกลับดิสวยขนาดนี้ใช่ปะนะซื้อเราไปขอร้องขอแค่อย่างเดียวอย่าเอาไปชน
อย่างเดียวเลย
แค่นั้นเองเพราะฉะนั้นอย่างอื่นไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับเนาะโอเค
ไป
ต่อเลยเปล่า
ต่อเลยครับ
ของแต่งเพียบอีกแล้วคันนี้นะ
ญี่ปุ่น
แต่งจากไหนนะ
เทคดีไซน์
เทคดีไซน์
แล้วแต่เอ
แล้วแต่เอ คันนี้แล้วแต่เอนะแล้วก็ต้องบอกนะครับสำหรับรถ Subaru BRZ เดี๋ยวมีคลิปเต็มเนี่ยคันนี้
ใช่ครับ
ใช่ป่ะของแต่งแปะบินไปดิ
ปึ้ง
901,000ไปไงนะ บินเต็มนะครับ รถปี 2018 มือเดียว 40,000 โล สีเดิมหมดเลยทั้งคันนะครับ ออกห้างนะวันนั้น 2,480,000 มาวันนี้เลยนะครับผม เพื่อนๆ เป็นเจ้าของได้นะครับ 2,480,000 บวกของแต่งอีก 901,000 นะ3 ล้าน 3 กว่าเนาะวันนี้ 1.79 มารับเป็นเจ้าของไปเลยนะ ให้หมดเลยนะของแต่งนะครับ ไม่ว่าจะเป็น HKS Supercharge ตัวถัง oil โหสวยนะห้องเครื่องสวยคันนี้ใช่ป่ะโช้ค Öhlins นะครับ มาเลยนะ แล้วก็ล้อครับ Ray T37 Saga นะ ตัวใหม่ปัจจุบันเลยนะครับ เบรก Run Deuce หน้า 6 หลัง 4 นะครับผม ชุดแต่งเดิมโรงงานนะ แล้วก็โห ภายในคันนี้หอมมากบอกเลย ท่อ HKS ทั้งเส้นนะ อันนี้เป็นปลายคาร์บอนด้วยนะครับ HKS GT2 Supercharge นะตัวเนี้ย เป็นไง คอแดงมั้ยล่ะ
คอแดงมาเลยฮะ
กินทิฟฟี่ไหมสัตว์ <laughs> เนี่ยโหสวยปะดูดิ
เรียบร้อย
นะ
พัสโกะ
สวยงามเนาะ
ครับ
โอ้โห ไม่ต้องทำอะไรแล้วคันนี้ แรงด้วยนะครับ อ่ะสามเกียร์อีกรอบไป ยังไงล่ะ ดูเสียงด้วย ดูเสียงท่อด้วย
ตอนเจ็ดเกียร์แม่งโคตรดีเลยอะ
1.79 เพื่อน ลบของแต่งไป 900,000 ลดเหลือเท่าไหร่อะ ของแต่งนี่เพิ่งใส่เมื่อเดือน 6 เองอะเดือน 6 ปี 67 แปลว่าของแต่งเพิ่ง 2 เดือนเองนะ ใช่ป่ะ คือใหม่ๆเลยนะ 900,000 เท่ากับตัวรถจริงๆเหลือเท่าไหร่ 7-8 แสนเองอะใช่ป่ะ โอ้โห เจ้าของนี่ก็นะ พอแต่งเสร็จปุ๊บขยับรุ่นต่อเลย เพื่อนกูเองอะ <laughs> เรียกได้ว่าเป็น วัยรุ่น taste ดีท่านหนึ่ง นะถ้า taste ไม่ดีไม่ให้ขึ้นมาอยู่บนนี้นะบอกก่อนใช่ป่ะ นะ 992 Turbo S นะ ลดไปล้านหนึ่งนะคันนี้ ใช่ป่ะ Full Tech Art Complete นะ แต่งจาก Tech Art Thailand นะ คาร์บอนนี่คือ Complete จริง ๆ นะ Complete ยัน Roof Spoiler เห็นป่ะ ปกติเขาไม่ใส่กันอันนี้มาครบเลย พร้อมด้วยล้อคาร์บอนจากคาดุก เบรกคาร์บอนเซรามิกหน้าหลังโคตรใหญ่นะครับ นี่ลดล้านหนึ่งแล้วนะ เหลือแค่ 23.9 เองเท่านั้นเองนะครับ ออกรถแค่ 4 ล้านอ่ะ 4 ล้านขับ Turbo S เข้ามาดูเข้ามาชมนะครับ บอกเลยกับรถวิ่งหมื่นโลแบบนี้เนาะ
ท่อเขาเปลี่ยนมาแล้ว
สวยๆ เออ ใส่ท่ออาคาให้แล้วด้วยนะอ๋อพวงมาลัย Tech Art หล่อๆเลย ภายในสี Box Door Red นะฮะ แต่งเต็มภายในสีแบบเร้าใจ มาด่วนมาด่วนนะครับสำหรับคนที่หารถอยู่เราเข้าใจรถอย่างเงี้ยต้องมีเนื้อคู่นะ
ต้องครับ
แล้วก็แบบแต่งเต็มชุดแต่งนี่ล้านกว่านะท่อก็แต่งแล้วอะไรก็ทำแล้ว ของเดิมก็อยู่ครบนะครับ ติดต่อเข้ามาเลยครับ
มีคลิปเต็มด้วยคันนี้
อยู่เออ มีคลิปเต็มขึ้นเลยอยู่ Wonder Motor สวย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 คันนี้
ครับผม
Turbo S Turbo S i8 Roadster i8 Roadster ครับเพื่อนๆ รถปี 2021 อันนี้ออกห้างจากศูนย์ Millennium Auto นะ Warranty BSI นะครับ 5 ปี 120,000ถูกต้องไหม เพราะนั้น Warranty BSI ถึง 2026 ขับฟรีตลอดยาวๆ ถึง 2026 ต่อได้อีก 3 ปีตัว BSI เครื่องเกียร์ถึง 2029 นะฮะ แต่ว่าแบตเตอรี่เนี่ย warranty ถึง 2028 อยู่แล้ว เป็นไงโห ขับฟรีจริงๆ น้ำมันเครื่องของเหลวไม่ต้องทำเลยนะ ออกให้หมดทุกอย่างวิ่งแค่ 8,000 นะครับ รถมือเดียวเนาะนี่รถจนแบบ cut loss เลยอะฮะเรียกว่ารถแบบในสต็อกแบบตัดให้เลย 6.99 มารับไปเลยครับผม i8 Roadster นะ ดูประตูด้วยครับ เปิดประทุนนะครับ หลังคา bubble ภายในคาร์บอน ชัสซีคาร์บอนเบาะจะเป็นสีแบบ dark blue นะ ได้ก็เป็นสีน้ำเงินนี่เดิมโรงงานนะฮะ โคตรใหม่อะคันนี้ดูดิ โอ้มีแต่กลิ่นใหม่ สวยนะ
สวย สภาพดีมาก
367 ม้านะ แรงนะ ขับได้เลย 699 เองนะ ได้ butterfly door แบบนี้เลยนะ สวยนะครับ ประตูโคตรเบาเลยดูดิ เบาหวิว เออ นี่ สวยงามอ่ะ i8 Roadster นะ ต้องออกตัวก่อนเลยคันนี้ ชอบเป็นพิเศษชอบส่วนตัวนะฮะ ไฟท้ายยังเหมือน DB12 เลยเนาะ เหมือน DB12 เลยอ่ะ เหมือนเลยอ่ะ ชอบส่วนตัวนะครับ แล้วก็ลดอยู่ 714.59 ตอนนี้เหลืออยู่ 13.9 นะ มารับไปเลยนะครับผม ไฟแนนซ์เหลือ 9 ล้านนะ ออกรถประมาณ 5 ล้านเองอะนะครับ ขับ DB11 คันนี้นะฮะ รถศูนย์มือเดียว วิ่งหมื่นโล ขาดทุนให้ 10 ล้าน คือใครเลือก 992 ก็ต้องคิดอะเอานี้หรือเปล่าใช่ไหมเนาะมันสุดมากแล้วอะคือแบบ presence บนรถมันต่างกันเลยนะ presence บนถนนก็ต่างรถมันกว้างมันใหญ่มากเลยนะครับ ออกศูนย์มาปี 23 สุดยอดนะคันนี้ โอ้โห ด่วนเลยนะ รถปีเดียว ล้อลายใหม่แล้ว 10 spoke เบรก yellow caliper ภายในสี Electron Yellow นะ ออกแบบมา matching มาก สี China Blue ด้วยนะครับ มีคลิปแล้วด้วยเนาะ test drive ด้วยแบบสวยงามอ่ะ V8 Turbo Twin Turbo เนาะ โอ้โห บอกเลย 13.9 ครับ 5 ล้านเองนะ ออก Aston Martin แล้วอ่ะ เพื่อนๆ ไม่ต้องใช้เงินเยอะที่เหลือผ่อน 0% นะครับ โอเคนะ
ครับผม
ลุย ต่อ Brabus 700 Y Star ไปไง ชื่อก็โคตรเท่แล้วนะฮะ รถปี 2023 วิ่งแค่ 2,000 โล รถศูนย์ไทยแลนด์ยังไม่จดทะเบียนนะครับ สะดุดตานะ นอกจากชุดแต่ง Y Star แล้วเนาะอันนี้ครบ complete นะ มีไฟด้านบนด้วย ไฟซอมบี้นะฮะ ไฟซอมบี้ มีหางหลังคาร์บอน อันนี้ได้ล้อ นี่เป็น Forged Monoblock นะ ล้อ Forged 23 นิ้วนะครับ สวยงามจริงๆ G-Wagon นะ ข้างในสีขาวนี่มี side step ไฟฟ้าเดินเข้ามาปุ๊บ Brabus อีกครบเลยนะ เฮ้ยน้องดูไบไปทางไหนวะ <laughs> อะเออเครื่องเดียวกับ DB11 นะ 4,000 เทอร์โบ โอ้โห สุดยอดเลยนะครับผมกุญแจอยู่งั้นเรามา dance กันหน่อยไหมวันนี้นะ เสียงเครื่องแม่งสุดยอดเลย ฟังเสียงท่อเลย Sport Plus
เสียงท่อโหดเหมือนรถอะ
สุดครับคันนี้ จัดโปรโมชั่นอยู่นะ
ครับ
18 ล้านมาไปเลยคันนี้เนาะ
จัดไป
เหลือไฟแนนซ์อยู่6 ล้านนะเผื่อแบบไม่ต้องใช้เงินก้อนทั้งหมดอะนะครับคันนี้มาเลือกได้เลยนะครับเป็นรถที่ผมมองว่านะ
ครับ
ตอนนี้สภาพดีสวยที่สุดในตลาดและใหม่สุดวิ่ง 2,000 โลนะรถศูนย์ด้วยไงใช่ไหม
ใช่ครับ
ขับเข้าศูนย์ชิวๆเลยคันนี้นะครับโอเคไหม
โอเคครับผม
เรียบร้อยไหมวันนี้
เรียบร้อย
โอ้โหปิดประตูทีนะ
กรึ้ม
บ้องเลย
พาไปดูนี่เลยดิ
เสียงล็อกรถอย่างกับกระสุน
ยังไม่พาไปดูรถที่แต่งมาเลย
อ๋อรถ daily use เราอันนี้ฮะ
อ่า
ไปไปไป let's go นี่เป็นไง นะ ไม่ได้ล้างหน่อยนะฝนตกอ่ะเมื่อวาน
ครับ
991.1 เนี่ย
ใช่
นะ เดี๋ยวจะได้เห็นสภาพอย่างนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วเพราะว่าเรามี part Techart ด้วย เรามี part Techart ด้วย
ใส่เทคอาร์ตอีก
จะถึงแล้ว <laughs> ลองสักหน่อยไหม ฟังคร่าวๆก่อนป่ะฟังคร่าวๆก่อน
ได้เลยครับ
โอ้โหมาอันนี้ภายในเป็น Truffle Brown นะ
ครับ
เราจะชอบสีแบบแปลกๆหน่อย ฟังหน่อยไหมสำหรับเสียงท่อ เดี๋ยวปิดท่อก่อนแล้วกัน อันนี้ปิดอยู่นะ เดี๋ยวเปิดไหม IPE นะ
ครับ อ๋อ
ไง ได้เรื่องอะ
เครื่องยนต์อะไรยังไงคันนี้
ได้เรื่องป่ะ ก็เป็นจุดหนึ่งไงเพราะนั้นจุดหนึ่งจะได้บล็อกใหญ่นะฮะเครื่อง 3,800 NA 400 ม้า
เสียงแผดๆอย่างนี้เลยนะ
ใช่ ประมาณนี้เนาะ
ครับ
โอ้โห เพื่อนๆเพราะนั้นนะอย่าลืมนะ อัปเดตสต็อก เดือน 8 ปี 2024 นี้นะฮะ
ครับ
อยากให้เพื่อนๆเข้ามาดูครับเข้ามาอุดหนุนเลยรถสวยราคาดีทุกคันแน่นอนนะครับสำหรับโชว์รูม Wonder Motor นะโชว์รูมรถนำเข้าพร้อมศูนย์บริการครบวงจรนะฮะเรียกได้ว่า บรมนะครับอยู่ตรงบรม 77 ตลิ่งชันนะครับใครอยู่ราชพฤกษ์ปิ่นเกล้าสาทร มาเลยสุขุมวิทก็มานะ
มาได้หมดเลยครับ
แวะมาเลยเลียบด่วนก็แวะมาเดนะฮะ
เดินทางง่ายไม่ไกลถนนใหญ่ด้วย
เดินทางได้ ทางด่วนก็มีนะครับ
ต้องครับ
เนาะอยู่ตรงไหนส่วนไหนของประเทศไทยมาเลยหรือว่าขี้เกียจมาแบบลูกค้าที่ออก Boxster Spider เราไปมาเดี๋ยวพี่โอนเลยง่ายดีแล้วเราก็สไลด์ไปส่งให้
ต้อง
ไม่มีค่าบริการนะจ๊ะ
ต้องแค่ดูคลิปเราก็พอแล้วรายละเอียดแน่นเปี้ย
ใช่ครับ โอ้ใส่ให้แน่นๆเลยนะครับผมเนาะอยากดูเราแบบดูคลิปเรื่องรถแล้วอยากดูเราไปเที่ยวบ้างไหม
เอาไหม
ฮะ
เอาไหม
แวะเที่ยวสักหน่อย
เออ
ได้นะไม่ติดนะ
ทำคอนเทนต์เพิ่มนะ
เฮฮาเฮฮา
ได้ครับ
พาเที่ยวด้วยเดี๋ยวพาเที่ยวด้วย
พาเที่ยวขับรถเที่ยว
ได้
อย่างนี้นะ
จัดไปเพราะนั้นวันนี้นะครับอย่าลืมนะ Wonder Motor นะครับผมเข้ามาติดตามวันนี้เควินจันปั้นลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้า เรียบ
This for the culture, stacking our beans like it's Folgers. We on the move, we in motion. I believe I got a notion. Nothing but love, that's devotion. But just don't cost me, I'm with the commotion. I can be Batman, then turn to the Joker, Debo with the loafers.